สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับเออเสียงหล่อเลยนะวันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอนะครับคลิปที่สองนะครับลงต่อเนื่องเลยนะเพราะมันตอนทำคลิปแรกกับผมรู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างแวบเข้ามาก็เลยจะลองทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะสำหรับพี่น้องที่เป็นคนโสดโดยเฉพาะนะคนโสดคนเพิ่งอกหัก ไหนมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรนะเอาทำเสียงกลับเหมือนเดิมเถอะ <laughs> ขนลุกเสียงตัวเองนะเอาเสียงกลับมาเหมือนเดิมนะ คนโสดนะครับหรือคนเพิ่งโสดนะอกหักมาเร็วๆนี้อกหักรักคุด ไพ่ทาโร่นะครับหรือพลังงานจากจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณที่เป็นคนโสดนะครับวันนี้อาจจะงงนะเพราะว่ามันมีสองพลังงานหรือสองคลิปเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยนะผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะแต่ไหนๆก็เกิดขึ้นแล้วก็ทำเลยแล้วกันนะครับนะจะได้เป็นตัวเลือกอ่าโอเค เป็นการ ทำนายโดยภาพรวมเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงเลยก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆนะครับผมก็รับฟังว่าเป็นความบันเทิงนะหรือเป็น guideline ก็พอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเพื่อนๆที่มาเลือกคลิปนี้นะครับเลือกชมคลิปนี้กันนะครับอย่างที่ผมบอกไงว่ามันจะมีสองคลิป นะมันจะมีคลิปตัวแรกที่ปล่อยไปแล้วก็มีคลิปเนี้ยตามมาอีกคลิปหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวดูพลังงานที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณครับขอเป็นตัวคุณล้วนๆนะเพราะว่าเป็นพลังงานของคนโสดกับคนเพิ่งโสดโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากนะรวมถึงการสนับสนุนนะครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้ทั้งในระบบ Super Thanks แล้วก็ในระบบ Donate นะครับนะโดยตรงได้เลยนะครับบัญชีเนี่ยผมจะโพสต์ทิ้งไว้ในชุมชนนะครับไปเลื่อนๆหาดูนะโอเคขอกราบขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวดูพลังงานของคุณหน่อยครับที่เกี่ยวข้อง สิบสองโอเคสิบสองบอกอะไรบ้าง ง่ายๆครับคุณมาดูคลิปนี้ในเดือนธันวา <laughs> อย่าอย่าโกรธผมนะแต่ผมอ่านได้อย่างนี้จริงๆก็คุณมาดูคลิปนี้ตอนเดือนธันวานะ หรือไม่ตัวคุณก็เกิดเดือนธันวานะครับเลขหนึ่งสองในนัยยะความหมายตัวเลขอาจจะหมายถึง คนโสดที่ไม่อยากโสดก็ได้ ก็ไม่มีทางรู้นะว่าจะเป็นยังไง It is going well now นะ สิ่งดีๆกำลังมีบางสิ่งกำลังจะเข้ามา Princess นะครับ Princess นะราศีมีนนะครับราศีมีน Find your center นะครับตัวคุณก็คือผู้กำหนดทุกสิ่งนะทุกตัวคุณคือสิ่งที่จะกำหนดความปรารถนานั้น ชาวลัคนาราศีมีนนะครับทั้งลัคนาทั้งราศีนะได้หมดเลยชาวธาตุน้ำอืม Sunday เกิดวันอาทิตย์นะครับ Thursday นะครับวันอังคารหรือสัญลักษณ์ของดาวอังคารสัญลักษณ์ของดาวอังคารก็คือเรื่อง เพศ แห่ เรื่องเพศนะครับอ่าเลขสิบสองนะครับเลขสิบสองเหมือนกันเลยนะคุณอาจจะเกิดธันวานะครับนะ อ่า อะไรนะเกิดวันอาทิตย์นะครับเกิดวันอังคารนะครับและแน่นอนมีพลังงานเรื่องเพศและพลังงานเรื่องอัตลักษณ์ของคุณดาอาทิตย์ก็คืออัตลักษณ์นะอังคารคือเพศนะครับตามหลักโหราศาสตร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะใครเป็นผู้รู้ก็เพิ่มเติมได้นะครับนะโอเค แสดงว่าต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ยตัวคุณที่เลือกดูคลิปเนี้ยมันต้องมีอะไรเป็นพิเศษแน่ๆอ่ะเดี๋ยวดูพลังงานคร่าวๆตัวคุณหน่อยดูสิตัวคุณอ่ะมีลัคนาราศีมีอะไรเพิ่มเติมไหมผมรู้สึกว่ามันน้อยนะมันน้อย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  คือมันไม่ใช่ทุกคนนะที่ต้องตรงลัคนามันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะเดี๋ยวผมจะมาขยายเพิ่มเติมให้นี่แหละด้วยไพ่แม่มดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้สำรับนี้เท่าไหร่เลยฮะเออยังไม่ชินมือมั้ง Magician Magician ตัวคุณที่เลือกดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมปัจจุบันนี้ก็คือคุณโสดแน่ๆแหละอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นคนโสดแต่ก็โสดอย่างมีคุณภาพนะคุณเป็นคนที่แยกแยะสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดีต่างๆได้ อะไรที่เป็นสถานการณ์ที่นำพาคุณไปสู่ความสุ่มเสี่ยงชีวิตคู่ toxic รุนแรงหรือเป็นมือที่สามคุณไม่เอาเลยซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเก่งมากครับ คุณต้องเลือกศีลธรรมมันดีที่สุดศีลธรรมจะค้ำจุนโลกคุณทำถูกต้องแล้วนะอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นการ save ตัวคุณให้รอดพ้นจากปัญหา toxic ตามมานะครับนะตัวคุณเป็นคนโสดก็จริงแต่เป็นโสดที่สามารถดูแลตัวเองได้คนที่เลือกมาดูคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นวัยทำงานแล้วนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยไม่น่าจะมีวัยเด็กนักเรียนนักศึกษาน่าจะเป็นวัยทำงานก็คืออายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับถึงราวๆอายุห้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับคือช่วงวัยทำงานนะหลายคนก็เถียงเอ้ยซัน ห้าสิบกว่ายังมีคนทำงานอยู่เหรอมีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ผม ก็มีทำงานนะวัยห้าสิบเนี้ยก็ทำงานกันมันยังไม่เกษียณนี่ถูกต้องปะล่ะเออ ดูแลตัวเองได้นะครับประคับประคองตัวเองได้ไม่ขัดสนขนาดนั้น ใบต่อมา Six of Swords นั่น บางคนละกัน บางคน เพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาสักพักหนึ่งเลยนะครับสักพักเลยคือน่าจะราวๆหกเดือนลงมานะหกเดือนลงมาคืออะไรก็คือหกเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือนหกสัปดาห์หกวันนะครับหรือเมื่อวานได้หมดเลยนะครับเมื่อวานก็มันจะเร็วไปไหมอ่ะแต่ก็ไม่รู้สิอาจจะอาจจะใช่ก็ได้อาจจะมีมาดูก็ได้นะเออหรือถ้าเป็นกรณีคนโสดมานาน คุณค่อนข้าง ไม่ค่อยอยากมีความรักอะครับเอออาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณมีเรื่องงานไง The Magician เรื่องงาน เรื่อง ความฝัน เรื่องปณิธาน มีสิ่งที่ยังอยากทำมากกว่า ที่จะสนใจเรื่องความรักอ่ะใช่คุณอาจจะสนใจความรัก แต่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องรองมากกว่า เออ บางคนถึงขั้นปิดตายก็มีถ้าเป็นหกดาบเนี่ยคือปิดตายแบบไม่เอา no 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 ไปไปไปชิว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 ไม่เอาความรักไม่เอาอะไรแบบเนี้ยอ่ะมีอย่างอื่นอีกไหม เนี่ย The Lover แต่คุณน่ะมีความปรารถนาในเรื่องความรัก ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้เปิดไพ่อ่ะมันขึ้น Thursday อ่ะ Thursday นี่คืออังคารถูกไหมอังคารอ่ะในความหมายของตำแหน่งดาวอ่ะในหลักโหราศาสตร์ยูเรเนียนอ่ะมันหมายถึงเรื่องเพศอ่ะเรื่องเพศเรื่องความเร่าร้อนอย่างเงี้ยนะครับความปรารถนานะทางกายทางใจเกี่ยวกับเพศตรงข้าม The Lover นะครับก็เป็นณบริบทนี้ถึงตัวคุณจะโสดนะครับหรือเพิ่งอกหักมา แต่ลึกๆคุณก็ปรารถนาในเรื่องนี้หรือนี่อีกนัยยะหนึ่งอีกความหมายหนึ่งเลยตัวคุณเชื่อในเรื่องรักแท้ The Lover คุณเชื่ออยู่เสมอว่าตัวคุณมีคู่แท้ในชีวิต นะครับมีคู่แท้มี มีโอกาสสมหวังในความรักหรือตัวคุณเป็นคนที่มี mindset มองเรื่องความรักในเชิงบวกถึงแม้จะไม่ต้องการเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็มีความ เหมือนกับมองโลกมองเรื่องความรักเรื่องชีวิตคู่ว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหากเจอความรักที่ดี และตัวคุณเชื่อว่าตัวเองเหมาะสม เพราะคุณสามารถเป็น บุคคลที่ถ้าไม่ได้เป็นแฟนใครได้เป็นคนรักของใครคุณก็สามารถเป็นคนคนนั้นได้อย่างดีเยี่ยม อ่าเป็นแฟนที่ดีนะดูแล take care ไม่หักหลังไม่อะไรเลยคุณทำมันได้ดีมากจริงเปล่าอ่าถ้าจริงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ Ten of Pentacles แล้วก็ขอใบสุดท้ายเป็น The Fool อืม คุณชอบพลังงานความรักนะแต่ไม่อยากมีความรักเออหลายคนอาจจะมองคุณว่าแปลกแต่โดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะเพราะว่าผม ก็คิดคล้ายๆคุณนี่แหละนะคนที่มาดูคลิปนี้นะ ก็อยากมีความรักแต่ก็ไม่อยากมีแฟน ใช่ไหมเออถ้าถ้าอธิบายให้มันง่ายๆอ่ะไม่ต้องให้มันยืดเยื้อก็ก็บริบทนี้เลยอยากมีความรักแต่ไม่อยากมีแฟน เวลาเห็นมีคู่รักเดินผ่านฉันก็ยินดีกับเขาแต่ถามว่าฉันพร้อมจะอยู่จุดนั้นไหมก็ไม่อ่ะส่วนหนึ่งคือฉันไม่ต้องการมันด้วย ถูกป่ะคุณคิดอย่างนี้ไหมฉันไม่ต้องการมันด้วยไม่รู้ว่าจะเอาพลังงานความรักไปทำอะไรในตอนนี้เพราะว่าฉันก็ยังสนุกกับการใช้ชีวิตฉันยังสนุกกับความโสดอยู่หรือบางคนก็เพิ่งอกหักมาอย่างเงี้ย จะให้กลับไปมีความรักเลยมันมันก็ยังไงอยู่ อ่าอาจจะอาจจะเอาในเวนี้ก็ได้นะครับนะก็แล้วแต่บุคคลนะเนาะว่าจะเพื่อนๆจะมองอ่ามีมุมมองยังไงนะครับ แต่โดยรวมคือตัวคุณก็มีชีวิตที่ happy ดีนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยตามอัตภาพนะครับนะดูแลตัวเองได้นะครับนะอาจจะมีความปรารถนาทางกายเรื่องความรักเรื่องเพศตรงข้ามบ้างแต่โดยรวมคือคุณก็ไม่ได้เอามาเป็นพันธะผูกพันขนาดนั้น ชัดเจนว่าคนที่เลือกดูคลิปนี้ก็คือคนโสด และคนเพิ่งโสดอย่างแท้จริง นะโอเคถ้าใครมีคนคุยมีอะไรไงในคลิปนี้ไม่น่าจะเป็นคลิปคุณนะผมว่า อืม อ่ะ ทีนี้ทีนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับ คนโสดบ้างนะครับคนโสดคนเพิ่งโสดไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในตอนนี้บ้างครับมา จัดมา ผมใช้ไพ่ The Light Seer นะครับนะใช้สองสำรับเลยวันนี้มันจะได้ชัดเจนหน่อย High Priestess เดี๋ยวผมเปิดทีเดียวเลยนะขออนุญาตเปิดทีเดียวเลย อ่า Ace of Swords เด็กถือเหรียญ The Moon The Magician อืม ไม่ว่าคุณจะโสดหรือเพิ่งโสดนะจากสถานการณ์ตอนนี้ ตัวคุณกำลังเข้าเขาเรียกว่า กำลังเข้าสู่จุดของการพัฒนานะครับการพัฒนาทางองค์ความรู้การพัฒนาทางจิตวิญญาณและการเข้าใจสัจธรรมชีวิตเป็นกระบวนการการเติบโตนะ สิ่งที่ไพ่จะบอกคุณก็คือ เสียงในใจคุณตอนนี้นะครับจงเชื่อมันเถอะนะมันเป็นอะไรที่มันเหมาะสมแล้วนะถ้าคุณอยากจะโสดต่อไปหรือแบบยังไม่พร้อมจะมีความรักมันเป็นทางที่ถูกต้องแล้วล่ะที่คุณคิดอย่างนี้นะเพราะในจังหวะนี้ตัวคุณอ่ะอยู่ในช่วงกระแสแห่งการเติบโตที่ผมบอกไปมันมีเรื่องอื่นๆที่ ดีต่อใจมากกว่าเข้ามาแทนนะครับเข้ามาเพราะ The Moon กฎแรงดึงดูดและ Magician ความสามารถของคุณเองซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นกรณีของเด็กถือเหรียญนั่นคือในเรื่องของเงินและโชคลาภนะอ่ะอกหักไม่เป็นไรโสดมานานไม่เป็นไรเรื่องเงินเรื่องงานมาแทนที่ก็ได้ อ่า มันมีมันมีประโยคนึงผมเคยได้ยินจากนักปราชญ์ชาวกรีกคนนึงแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครจำไม่ได้และอ่านเจอมานานเขาบอกว่า เมื่อสูญเสียสิ่งสิ่งหนึ่งไปมันมักจะมีสิ่งใหม่มาแทนที่เสมอ อย่าได้เสียใจนะครับในกรณีคนอกหักนะแบบ อย่าได้เสียใจอย่าได้โมแต่โทษตัวเองว่าเออทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปทำไมถึงเป็นอย่างนี้ให้คุณมองเสียใหม่ว่าเขาคนนั้นน่ะ นะครับกับคุณน่ะต่างฝ่ายต่างเป็นธรรมชาติที่เข้ากันไม่ได้ ธรรมชาติมันจัดสรรให้นำสิ่งที่เหมาะสมได้ดียิ่งกว่าเข้ามาหาคุณแทนที่นะ คุณเสียใจร้องไห้ก็ร้องไห้ไซพอนะครับนะแต่ในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปคุณต้องยิ้มได้แล้วและเดินหน้ายอมรับเหตุตามเหตุปัจจัยและใช้ชีวิตต่อ นะครับ และแนวโน้มในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าผมใช้คำว่าแนวโน้มนะ มันจะมีเรื่องของเงินทองหรือเรื่องของสิ่งอื่นที่มันดีต่อใจมากกว่ามาแทนที่ อืม ส่วนคนโสดคุณก็ถามใจดูนะครับว่าตัวคุณอ่ะอยากจะมีความรักจริงๆไหม ถ้ายังไม่อยากจะมีความรักจริงๆ มันมีแค่ความปรารถนาเฉยๆอ่ะ ความปรารถนาความรักไม่เหมือนกันนะ เข้าใจใช่ไหม ความปรารถนากับความรักมันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นเพียงแค่ความปรารถนาก็อย่าเพิ่งดึงใครเข้ามา หรืออย่าพาตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ ความรัก เพราะมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยง ผมใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงในการจะไปเจอความรักที่มัน toxic ในอนาคต toxic แบบไหน เช่นอ่ะผมผมพูดเลยนะ เออ ไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวผมให้ไพ่เล่าเลยดีกว่า คุณจะได้เชื่อ นะ ไม่ไม่ไม่พูดผิดขออภัย ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อ มันจะได้ชัดเจนขึ้น เออ ใช้คำนี้ดีกว่า ผมเปิดไพ่ไม่ไม่ไม่ได้เน้นให้ใครต้องเชื่ออยู่แล้วนะ toxic แบบไหน หนึ่งครับ สี่ดาบรักต้องห้าม แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆ อย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ใครทันเพลงนี้คุณไม่เด็กแล้วนะ <laughs> แต่คุณเข้าใจไหมครับ สี่ดาบรักต้องห้าม รักต้องซ่อน ผมถามหน่อย ถ้าสมมติคุณโสดสบายๆ happy มีความสุข แต่อยู่ดีๆ ถูกดึงดูดให้ไปเจอกับความรักแบบนี้ คุณ happy จริงเหรอ ผมถามหน่อย คุณ happy เหรอ ต้องกลายมาเป็นแฟนเก็บ ต้องมากลายเป็นรักต้องห้ามอย่างเงี้ย ต้องมาแอบแอบหลบหลบซ่อนๆ คุณโอเคไหมเอาผมถามหน่อยคุณโอเคไหม เออ ถ้าคุณไม่โอเคนะครับ ก็ดีแล้ว มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะโดยส่วนตัวผมว่าผมก็ไม่โอเค ทุกคนอยากเป็นตัวจริง อยากเป็นหนึ่งเดียวของใครคนหนึ่งทั้งนั้นแหละ อ้าว หรือไม่จริงอ่ะ ถ้าถ้าไม่จริงเถียงได้ สามเหรียญเนี่ยรักเพ้อฝัน จะอธิบายไงดีวะสามเหรียญเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมมันมีมันภาพมันมี case study ในหัวประมาณว่ายังไงดี ความรักที่คบกันแต่ทำตามลมปากไม่ได้อะคุณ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 เข้าใจสิ่งผมสื่อปะคือ สัญญาอะไรเอาไว้อะแต่ทำไม่ได้ อืมจะชัดเจนก็ทำให้ไม่ได้ มัวแต่ฝันมัวแต่กล่อมให้คุณฝันมัวแต่ให้อะไรอะไรก็ไม่รู้ลมๆแรงๆอยู่นั่นน่ะจับต้องไม่ได้สักอย่างอย่างนั้นก็มันก็ไม่ชัดเจนอีกอะมันก็ไม่มีความหมายมันก็ไม่ happy นะ คลิปเก่าเมื่อนานมาแล้วผมเคยไปไล่ดูคอมเมนต์ของช่องของช่องผมนี่แหละหลายคนก็บอกว่าความไม่ชัดเจนน่ะมันเป็นสิ่งที่โคตรเจ็บปวด อืมซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วย มีอีกไหม หกดาบ อืม และอันเนี้ยคือหกดาบนี่คือเคสที่ผมกลัวที่สุด นะ เคสที่ผมกลัวที่สุดคือหกดาบหกดาบคือการถูกหลอกเพื่อหวังผลประโยชน์นี่แหละฮะ อันเนี้ยผมว่าน่ากลัวที่สุด ผลประโยชน์ด้านไหนเมื่อกี้ผมบอกแล้วถ้าคุณมีแค่ความปรารถนาทางกายหรือทางเพศแล้วเผลอไปดึงใครเข้ามาหรือตัวคุณเข้าไปในชีวิตใครเข้ามาก็จะโดนเรื่องนี้ก็คืออาจจะใช้เป็นขอโทษนะครับยกมือไหว้ก่อนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขทางกายที่ไม่ได้ความรักกลับมา คุณโอเคเหรอผมถามก่อนแค่นี้โอเคไหมเออ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆก็อย่านะครับมันไม่คุ้มกันหรอก นะประมาณนี้ประมาณนี้ดังนั้นย้อนกลับไปนะครับ ถ้าคุณยังไม่อยู่ในจุดที่พร้อมที่จะมีความรักไม่เป็นไรเพราะมันมีสิ่งที่ต่อใจมากกว่าเข้ามาแทน โอเคไหมอ่ะทีนี้ ในส่วนของสิ่งที่ดีต่อใจที่ว่าที่จะเข้ามาในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ เป็นอะไรบ้างมาเรามาดูเรามาดูให้ชื่นใจกันดีกว่านะ จะโสดหรือไม่ผมก็ปรารถนาให้ทุกคนอยู่อย่างมีสติและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับอ่ะอันดับแรกครับ โมโหไม่ต้องอะไรเลยครับสิบถ้วยจบเลยครับใบเดียว ความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองมีไหมความสุขสมเอ่อขออภัยมีเป้าหมายหรือมีอะไรที่คุณปรารถนาไหม ในเร็วๆนี้ผมว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับถ้าใครบางคนชีวิตแบบฝืดมาตลอดทั้งปีเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าใครเกิดเดือนธันวานะเออเข้าสู่รอบวันเกิดคุณอ่ะชีวิตมันจะค่อยๆพลิก หากมันเป็นอย่างที่ผมว่าไหนลองคอมเมนต์กลับมาคุยกันลองดูซิว่าจริงไหมนะสิบถ้วยความสุขสมหวังในชีวิตสมปรารถนาอย่างที่ตัวเอง ต้องการและตั้งใจ เก้าเหรียญโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาจะไม่เอาเหรอคุณ จะไม่เอาจริงอะเนี่ยพลังงานดีจะตาย นะแม้เศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองนะตอนที่ผมทำคลิปนี้นะแต่ตัวคุณจะเป็นหนึ่งในคนที่สวนกระแส เออคืออยู่ในจุดที่พอมีพอกินหรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นปังได้เลย อ่าแล้วแบบนี้คุณจะไม่น้อมรับเหรออ่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคุณ โอเคกับมันผมว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหานะถ้าคุณจะโสดถูกต้องปะ อืม และอันสุดท้ายโอ้โห ผมว่านะ ในอนาคตอันใกล้อัศวินถือถ้วยคุณจะได้พบกับความรักที่ดีที่มันไม่ใช่ toxic อย่างเมื่อกี้ เข้ามา แล้วมันเป็นความรักที่เข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมจริงๆนะ คอหมูย่างต้มแซ่บ มาแล้วครับนาน เฮ้ยทุกทีคนทำไพ่อยู่ก็เพิ่งมาขายไอเรานั่งรอตั้งนานก็ไม่มาขายเนาะ อ่ะก็ต่อต่อต่ออัศวินถือถ้วย จะมีความรักดีๆเข้ามาแทน คนที่เขาเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมกับคุณ คนที่เขาศีลเสมอกัน คนที่จะเข้ามาช่วยทำมาหากินกับคุณนั่นแหละ นะ มันจะไม่ใช่อะไร toxic อย่างที่ผมเล่าแต่แรกอะแต่มันจะเป็นอะไรที่ใช่และลงตัวกว่าจริงๆ ความรักที่ดียังมีครับบนโลกนี้ เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นในสื่อมากนัก คนเลยเข้าใจว่ามันไม่ดี ไม่ใช่ ความรักที่ดีมันก็มีนะครับ ถ้าถ้าโลกใบนี้นะ มันมีแต่คนไม่ดี ผมว่ามนุษย์คงสูญพันธุ์ไปหมดแล้วอะ แต่ผมเชื่อไงว่ามนุษย์เรามันมีความเทา มันมีทั้งดีและไม่ดี นะ และคุณอ่ะคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดี จากที่ผมอ่านหน้าไพ่มาทั้งหมดตัวคุณอ่ะเป็นคนรักที่ดีนะ อืม แม้จะผิดหวัง แม้จะอะไรก็ตาม หรือบางคนก็เป็นคนโสดเนี่ยก็โสดมานานนาน เกิดมาก็โสดยาวเลยเงี้ย คุณก็ใช้ชีวิตอยู่ในหลักจริยธรรมที่งดงามมาโดยตลอด ก็ไม่แปลกนี่ที่ในท้ายที่สุดคุณจะได้พบสิ่งดีๆบ้าง ทำเช่นไร เอางี้ เอาคำพระมาเลย บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น เป็นสัจธรรมจริงแน่แท้แล ครับ ประมาณนั้นนะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจคุณมีความสุขและมีความหวังนะครับ พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ รับพลังบวกกันให้เต็มที่ และขอให้คุณใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีสติตามเหตุปัจจัย เดินหน้าต่อไปทีละก้าวอย่างมีความสุขและมีความหวังครับ สวัสดีครับ